บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่3เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง ตอบตกลงด้วยความเชื่อ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กันดารวิถี บทที่13ข้อ27ไปจนถึงบทที่14ข้อที่9นะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่13ข้อ27ไปจนถึงบทที่14ข้อที่9ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านใช้ไป มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ที่นั่นจริง และนี่เป็นผลไม้ของเมืองนั้น แต่คนที่อยู่ในเมืองนั้นมีกำลังมาก และเมืองของเขาก็ใหญ่โตมีกำแพงล้อมรอบ นอกจากนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายยังเห็นคนอานาคที่นั่นด้วย คนอามาเลกอยู่ในแผ่นดินเนเกบคนฮิตไท คนเยบูสและคนอาโมไร อยู่บนภูเขาคนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดน แต่คาเลบได้ให้คนทั้งปวงเงียบต่อหน้าโมเสสกล่าวว่า ให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้น เพราะพวกเรามีกำลัง สามารถที่จะเอาชัยชนะได้ ฝ่ายคนทั้งปวงที่ขึ้นไปสอดแนมด้วยกันกล่าวว่า เราไม่สามารถสู้คนเหล่านั้นได้ เพราะเขามีกำลังมากกว่าเรา และเขาได้กล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่เขาได้ไปสอดแนมมา เล่าให้คนอิสราเอลฟังว่า แผ่นดินที่เราได้ไปสืบดูตลอดแล้วนั้นเป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองที่เราเห็นเป็นคนรูปร่างใหญ่โตที่นั่นเราเห็นคนเนฟิล คนอานาคผู้มาจากคนเนฟิล ในสายตาของเรา เราเหมือนเป็นตั๊กแตนโมในสายตาของเขาก็เหมือนกัน แล้วชุมนุมชนนั้นก็ร้องลั่นขึ้นมาประชาชนร้องไห้ในคืนวันนั้น บรรดาคนอิสราเอลได้บ่นว่าโมเสสและอาโรน ชุมนุมชนทั้งหมดกล่าวแก่ท่านว่า ให้เราตายเสียที่อียิปต์หรือให้เราตายเสียที่ถิ่นทุรกันดารนี้ก็ดีกว่า พระเจ้านำเราเข้ามาในประเทศนี้ให้ตายด้วยคมกระบี่ทำไมเล่าลูกเมียของเราต้องตกเป็นเหยื่อที่เราจะกลับไปอียิปต์ไม่ดีกว่าหรือ เขาพูดแก่กันและกันว่า ให้เราตั้งคนหนึ่งขึ้นเป็นหัวหน้า แล้วกลับไปยังอียิปต์เถิด โมเสสกับอาโรนได้ซบหน้าลงถึงพื้นดินต่อหน้าที่ประชุมของชุมนุมชนอิสราเอล และโยชูวาบุตรนูน กับคาเลบบุตรเยฟุนเน เป็นผู้ที่ได้ร่วมไปสอดแนมที่แผ่นดินนั้น ได้ฉีกเสื้อผ้าของตน และกล่าวแก่บรรดาชุมนุมชนอิสราเอลว่า แผ่นดินที่เรา ได้เที่ยวสอดแนมดูตลอดนั้นเป็นแผ่นดินที่ดีเหลือเกิน ถ้าพระเจ้าพอพระทัยในพวกเรา พระองค์จะทรงนำเราเข้าไปในแผ่นดินนี้ และทรงประทานแก่เรา เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ขอแต่อย่าให้พวกเรากบฏต่อพระเจ้าเท่านั้น อย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นขนมของเราแล้ว ร่มฤทธิ์ของเขาก็สูญไปแล้ว พระเจ้าสถิตฝ่ายเราอย่ากลัวเขาเลย คุณผู้ฟังครับ แผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คือถ้อยคำที่ใช้บรรยายให้เห็นภาพของแผ่นดินที่พระเจ้าจะประทานให้ประชากรแห่งพันธสัญญาของพระองค์นะครับ วลีที่ดึงดูดความสนใจซึ่ง พรรณนาถึงความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์นี้ปรากฏครั้งแรกในพระธรรมอพยพบทที่3ข้อที่8ที่กล่าวถึงแผ่นดินที่พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมให้แก่ประชากรของพระองค์ ซึ่งกล่าวว่า แผ่นดินที่อุดมกว้างขวางเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คำว่าไหล มีความสำคัญเช่นเดียวกับคำอื่นๆในวลีดังกล่าวคำนี้ในภาษาฮิบรู คือคำว่าซูฟ ซึ่งแปลไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่78ข้อ20และสดุดีบทที่105ข้อ41ว่า พุ่งออกมาไหลออกมานะครับการได้เห็นภาพของสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นี้ ช่วยเสริมสร้างความเชื่อของเรา เมื่อมีคนมาถามฉันว่าฉันยินดีจะตอบรับทำงานในความรับผิดชอบใหม่ๆหรือไม่ ฉันอยากจะตอบปฏิเสธ ฉันคิดถึงความท้าทายที่จะตามมาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอที่จะทำงานเหล่านั้น แต่ในขณะที่ฉันอธิษฐาน แล้วก็แสวงหาการทรงนำจากพระคัมภีร์และผู้เชื่อคนอื่นๆ ฉันก็ตระหนักได้ว่าพระเจ้าทรงเรียกให้ฉันตอบตกลง ฉันได้รับความมั่นใจจากพระคัมภีร์ว่าความช่วยเหลือจะมาจากพระองค์ดังนั้นฉันจึงตอบรับงานนั้นแม้จะยังคงมีความกลัวอยู่บ้างก็ตาม ฉันเห็นภาพของตัวเองในชนชาติอิสราเอลและผู้สอดแนมทั้ง10 คน ที่ล่าถอยจากการเข้าไปยึดครองแผ่นดินคานาอัน พวกเขามองเห็นความลำบาก และก็สงสัยว่าพวกเขาจะเอาชนะผู้ที่มีกำลังในแผ่นดินนั้น และทำลายเมืองที่เป็นป้อมปราการนั้นได้อย่างไรกัน เหล่าผู้สอดแนมกล่าวว่าเราเป็นเหมือนตั๊กแตนโมและชนชาติอิสราเอลก็บ่นว่าพระเจ้านำเราเข้ามาในประเทศนี้ให้ตายด้วยคมกระบี่ทำไมเล่า มีเพียงโยชูวาและก็คาเลบเท่านั้นที่จำได้ว่าพระเจ้าทรงสัญญาจะมอบแผ่นดินคานาอันแก่ประชากรของพระองค์ พวกเขามีความมั่นใจจากพระสัญญาของพระเจ้าและมองข้ามความยากลำบากที่อยู่เบื้องหน้า ไปยังการทรงสถิตและความช่วยเหลือของพระองค์ พวกเขาเผชิญความยากลำบากโดยพึ่งในฤทธานุภาพการคุ้มครอง และทรัพยากรของพระเจ้าไม่ใช่ของพวกเขาเอง งานที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ฉันทำนั้นไม่ง่าย แต่พระองค์ก็ทรงช่วยให้ฉันผ่านมันไปได้ ถึงแม้ว่าเราจะหนีไม่พ้นความยากลำบากในการทำงานของพระเจ้า แต่เราสามารถที่จะเผชิญหน้ากับมันได้เช่นเดียวกับโยชูวาและคาเลบโดยรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ฝ่ายเรา และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าไม่มีความสามารถพอที่จะทำงานที่พระเจ้าทรงขอให้คุณได้ทำและ ตัวอย่างของโยชูวาและคาเลบ ช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะ สงบใจแล้วก็ร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้ติดตามพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจถึงแม้บางครั้งจะต้องเจออุปสรรคปัญหามากมายที่อยู่ตรงหน้า แต่ขอพระองค์ทรงเมตตาที่ข้าพระองค์จะมองไปที่พระองค์ และยึดมั่นถ้อยคำสัญญาของพระองค์ ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ฝ่ายเราและจะนำเราสู่ชัยชนะจึงอธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ภารกิจมานาประจำวันได้จัดทำโครงการแสงสว่างของหนูโดยทางโครงการจะมอบหนังสือสำหรับเด็กๆพร้อมโคมไฟโซล่าไลท์จำนวน 1,000 ชุดแก่เด็กๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เพื่อน้องๆจะมีไฟฟ้าส่องสว่างสำหรับการอ่านหนังสือและได้พบกับแสงสว่างของชีวิตผ่านพระคำของพระเจ้าคุณสามารถร่วมรับใช้ในโครงการนี้ได้ผ่านการอธิษฐานและการถวายสนับสนุนเพื่อส่องสว่างให้แก่เด็กๆอีกมากมายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 02 718 5166 และสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้มาร่วมแรงร่วมใจเพื่อนำแสงไฟไปถึงน้องๆกับโครงการแสงสว่างของหนู คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟังให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน